ยายขายงัวให้พ่อค้าที่ราคาถูกๆนะพี่น้อง แล้วที่นี่ มันมีคนคอมเมนต์ยายมา ด่ามายายมา อ่า ว่ายายนี่งัวขายไปแล้ว บ่แล้วยังมาขายขี้หน้าเจ้าของ ขายขี้หน้าความจริงมาเว้าให้คนฟัง ว่าอั่นสิฟ้อง สิแจ้งความฟ้องยายว่าดูหมิ่นพวกเพิ่นว่าซั่นพี่น้อง โอ้ยก็แล้วแต่สิแจ้งพอแจ้งโลดความจริงคือยายเว้า ยายเว้าความจริงความจริงเป็นสิ่งที่บ่ตายยายบ่ย้านดอก เออสิไปแจ้งศาลใดรัฐธรรมนูญใด องค์การใดก็แจ้งมา ยายเลี้ยงมาสองปีความทุกข์ความยากกับการเลี้ยงงัวบ่ธรรมดาเดะ เลี้ยงงัวนี่โอ้ยผู้ใดว่าเลี้ยงงัวนี่มันสำบายผู้บ่มาเลี้ยงบ่รู้จักดอก คนที่บ่ได้เลี้ยงนี่บ่เข้าใจ คนเลี้ยงงัวนี่ ทุกข์ยากก็อยู่กับคนเลี้ยงงัวบัดนี้งัวแฮ่งหลายโตเนาะ ช่วงบ้านขายน่ะงัวสิบห้าโตนะ สิบห้าโตนี่บ่ธรรมดาในการเลี้ยงนี่ เออ ยายนี่เลี้ยง ย้านแต่งัวนี่บ่อิ่มคือแต่นำงัวเจ้าของน่ะ อดกะยากินข้าวกับปลาแดกน้ำปลาก็จ้ำไป เพราะว่างัวนี่ต้องให้ได้กิน งัวมันหลายโต ความหวังคือหยังคือ อยากเอาไว้ต่อยอดต่อยอด เออในเมื่อมันเอามาเลี้ยงตั้งแต่มันนั่นบ่ทันท้องจนมาท้อง เก้าเดือนก็เลี้ยงมาอีก ลูกมันก็เลี้ยงมาอีกเจ็ดเดือนแปดเดือน งัวแม่สี่โตกับลูกสี่โต ก็เลี้ยงยายมันจ่อย เลี้ยงนี่ก้อนละสี่สิบ ห้าสิบยายก็ซื้อให้มันกิน ซื้อมาให้มันกินตลอดบ่ให้ขาดจักเที่ยก้อนละสี่สิบบาท ช่วงระยะสงกรานต์ อ่าก่อนสงกรานต์นั่นยายอัดเฟียงไว้ไปหาแก่เฟียงซื้อเฟียงนำทุ่งไร่ทุ่งนาเจ้าอัดมาไว้ อัดมาตุนไว้หลายๆบ่แม่นน้อยๆลด บัดนี้พอหลังสงกรานต์มันเบิดแล้วเขาเจ้าขายก้อนละสี่สิบบาทยายก็ซื้อ ก้อนละสี่สิบบาทนะงัวสิบห้าโตนะ มื้อนึงน่ะมันกินเบิดห้าก้อนหกก้อนเอายามมื้อเช้านี่ สองก้อนพอดีงัวสิบห้าโตนี่หอบยายๆมันกิน เออยามมื้อแลงอีก สองก้อนยามกลางเว็นอีก ช่วงช่วงหาเที่ยวบ่ได้เอาออกออกจากคอกจั่งซี้ก็ให้มันกินเฟียงไปก่อน หาเกี่ยวหญ้า มันกินเฟียง เอาง่ายๆมื้อหนึ่งช่วงนั้น เบิดมื้อละห้าก้อนพี่น้องพี่น้องก็ไล่บางตีละมื้อละห้าก้อน ก้อนละสี่สิบบาทก็มื้อละสองร้อยพี่น้องแต่ค่าเฟียงนี่ มื้อละสองร้อยบาทมันจักเดือนยายซื้ออยู่หั่น อ่า หลังเมษานี่ เมษาเครื่องเดือนมาไล่พฤพฤษภามิถุนา อ่ากรกฎา พี่น้อง สามเดือนเนี่ยเอา เดือนละหกพันสามหกสิบแปดหมื่นแปดก็เฉพาะค่าเฟียงสามเดือนที่ยายซื้อ เงินเดือน เงินเดือนอัน เลี้ยงงัวสี่พันนี่มันพอบ่ อ่าค่าเฟียงหกพันน่ะเงินสี่พันพออยู่บ่ค่าเฟียง ต้องได้ขวดเคลียหาให้มันกินจนเบิดหกพัน บัดนี้ไหนสิซื้อข้าวกินแน่หมาแปดโตหมูอีกไก่อีก ซื้อให้กิน ยายบ่มีข้าวยายซื้อข้าวกินข้าวกิโลกิน คิดเบิ่งดูความมันมานาอดทนยายมันส่ำใด ยายบ่อยากเว้าคันเว้ายายสิไห้ เอฟ ซี ก็ว่า เจ้าเป็นหยังคือไห้คอมเมนต์มาถามเจ้าคือไห้ พี่น้อง นี่คือความเป็นจริงของยายเด้อความเป็นจริง ชีวิตจริงๆยายเลยล่ะเนี่ย ก็แล้วแต่เขาสิคิด แต่ว่านี่คือความเป็นจริงในชีวิตของยาย ยายบ่เป็นคนรวยยายคนทุกข์ ทุกข์รับจ้างเอาซุแนวพี่น้อง ตกกาดำหน้าเกี่ยวเข่ายายเอาเบิด รับจ้าง แม้กระทั่งไปหา เก็บเศษขยะมาขายยายก็เคยพี่น้อง ยามช่วงบ่มีเงินหิวข้าว บ่มีข้าวกิน ไปเอแวะบ้านคน อยู่บ้านหมู่บ้านใกล้กันไปนั่ง เล่นนำเขาเจ้าสิเห็นเขาเจ้ากินน้ำลายเหี่ยแต่ว่า เจ้าของก็บ่กล้าขอกิน พี่น้องชีวิตยายเรื่องจริงนี่ บ้านนี้ยาย ยายมาเลี้ยงงัวขายงัวนี่ มีคนนั่นที่บอกว่าเออสิมาฟ้องร้องว่ายายดูหมิ่นเขาที่พวกเขามาซื้องัวนี่ว่ายายเว้าให้เขา ยายถามแน่ ยายเป็นคนตรงๆเด้อนิสัยยายตรงมากที่สุดแล้วก็บ่เคยย้านไผพร้อม บ่ย้านไผนี่หมายถึงว่าในสิ่งที่ถูกต้องในความเป็นจริงยายสิเว้าความเป็นจริงเลย ยายผิดอยู่บ่ ยายเลี้ยงมา ให้ยายมีสิทธิ์แน่ในการขายนะถามยายแน่ นี่พ่อค้านี่ มาซื้องัวน่ะซื้อถูกที่สุด แต่ช่วงนั้นมันท้องสองแม่เขาให้แปดเขาให้แปดหมื่นแล้วก็ยังบ่ขาย เลี้ยงมาน่ะ จนได้ลูกได้เต้าร่วมกันเป็นสิบโตนะมาขายแค่เก้าหมื่นห้า ยายน่ะคือน้ำท่วมปากเว้าหยังบ่ได้ดอก เพราะเขาบ่ได้ให้สิทธิ์ยาย ให้ผู้อื่นผุนมามีสิทธิ์ ผู้บ่ได้เลี้ยงผุนมามีสิทธิ์ ฮอดมาสั่งเอาสั่งเอา บ่ได้มาเลี้ยงซอยมีสิทธิ์หยังมีสิทธิ์หยัง มาบงการ ให้เฮาขายถูกๆให้เพิ่น ยายก็บ่ว่าดอก ขายก็ได้ แต่มันถือโพดคนที่เขาเลี้ยงมาเนี่ยเขาได้อีหยังถามแน่ ทุกมื้อนี้ได้ตั้งแต่น้ำตา มาเลยเด้อผู้ใดอัน ที่บอกว่าสิมาแจ้งจับยายว่ายายดูถูกดูหมิ่นนะ เออที่คอมเมนต์มาว่าสิ แจ้งว่ายายดูถูกนะ มาเลยยายถ่าอยู่นี่ล่ะอยู่หน้านี่ล่ะ อ่า อยู่บ้านท่าสะอาดตำบลโคกศรีอำเภอสว่างสกลนี่มาเลย ว่ายายดูถูกดูหมิ่นแจ้งจับยายมาคอมเมนต์ว่าให้ยาย ยายดูถูกมุเจ้าเรื่องหยังเรื่องที่ว่ามุเจ้าซื้อง้อได้ถือนั่นบ่ ว่ายายดูถูกดูหมิ่นมุเจ้าว่ามุเจ้านั่นเงินหน่อยฉันบ่ซื้อง้อได้ถือ ตั้งข้อหาตัวนี้บ่ ยายเว้าเรื่องจริงเด้อยายบ่เคย บ่เคยหนีความจริงมาเว้ากันเลย มาเว้ากันหลักฐานยายมียายเลี้ยงงัวมานี่สองปีนี่ ลงทุนไปบ่แม่นน้อยๆเสียเวลาไปกับงัวบ่แม่นน้อยๆมาซื้อต่อรองมาหั่นต่อราคาบ่ได้ราคาตาม ที่พวกอันเขาสิซื้อ เขาก็บ่ซื้อให้เฮานี่ ว่ายายดูถูกดูหมิ่นนี่แจ้งข้อหามาเลย มาให้มายายสิถ่าอยู่นี่กล้าบ่มาเว้ากันเลยมาเว้ากันเด้อ อย่าสุคอมเมนต์มาแบบนั้นทำใจละมาเลย ว่ายายดูถูกดูหมิ่นนี่ ว่า งัวก็ขายขายถือๆขายไปแล้วมาเว้าขายขี้หน้าเจ้าของเฮ็ดหยัง ว่าสิแจ้งความดูถูกดูหมิ่นพวกเขา แจ้งความจับยาย เฝ้ามาเด้อยายสิถ่าอยู่นี่เฝ้ามา มาแจ้งเลย มาแจ้งข้อหาจับยายเลย ยายขายงัวให้ถูกๆนั่น ยายบ่ได้ว่าสิขายจักเม็ดเลยงัวน่ะยายสิรอให้มันขึ้นราคาก่อนยายก็เคยเว้ามาหลายคลิปแล้วว่า พ่อค้ามาเบิ่งหลายคนแล้วยายบ่ขายมันถูกขายไปหยังทุนก็บ่ได้ค่าเลี้ยงมาก็บ่ได้ ค่าเสียเวลาอีหยังก็บ่ได้ประคบประหงมนำงัวนำอันอันนี้ ยังว่าสิบ่ทันขายบ่ทันขาย เออพอขายได้เงินไปแล้วนี่ สิมาเว้าความนั่นความนี้สิแจ้งจับก็ให้มา พี่น้อง เอฟ ซี ยายทั้งหลายผู้ใด อย่าซ่ายายเด้อยายให้ยายเว้าแน่พี่น้องยายว่ายายสิบ่เว้าดอก แต่ว่ายายคิดคิดนำคำพวกมันเว้านี่แหละว่าสิมาแจ้งจับยาย มาแจ้งก็มาอย่าไปหาอันคอมเมนต์ลงโซเชียล คลิปยายก็ยังเอาไว้อยู่คลิปขายงัวน่ะยายเว้าอีหยังผิดยายเฮ็ดหยังผิดยายถามแน่ยายเฮ็ดหยังผิด กับการขายงัวยายเฮ็ดหยังผิดเว้าอีหยังผิด พี่น้องเอ้ยขออภัยด้วยจ้ะคลิปนี้ เดี๋ยวยายทำใจจักหน่อยก่อนพี่น้องเอ้ย